ผักกูดหอมๆ ค่ะทุกคนค่ะ ก้านเขียวๆ แบบนี้อย่างชอบเลยทุกคน กรอบดีดีด้วยเนี่ย ป่านี้ก็เริ่มยาวแล้วนะคะ ไปนำ งามแฮง เอาไปลวก มื้อนี้บ่เก็บหลายดอก เอาแต่พอกินนะคะ ป่ามาทีไร วันนี้สอยกลับบ้านอีกเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ เอื้อมไกลนะทุกคน งามแท้ นี่ ผักกูด หอม มัน หวาน คือบ้านเฮาเป๊ะๆ ค่ะ ถ้ากินสุกดีที่สุดค่ะ